สวัสดีครับทุกท่านมื้อนี้มาเบิ่งวิถีอีสานบ้านเฮาพี่น้องเนาะ ช่วง ช่วงนี้มันฮ้อนพี่น้องเนาะบัดน่ะมาหาอยู่หากินในสาพี่น้องบ้านเฮาพุ่นน่ะพุ่นน่ะบ้าบ่อนเต็มเลยพี่น้องพุ่นน่ะ คัดไว้คัดไว้อืมแพ้คัดไว้แล้วก็หว่านพี่น้องเนาะบ้านเฮาพุ่นน่ะ ช่วง หน้าฮ้อนบ้านเฮาฮ้อนแล้วพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะสา หาอยู่หากิน อืม วิถีอีสานบ้านเฮาครับผมพุ่นน่ะ บ้านในสา เนี่ยป้าได้ครบครับพี่น้องพุ่นน่ะ นี่บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องพุ่นน่ะ บรรยากาศล่าสุดที่หนองนาลีพี่น้องพุ่นน่ะเริ่มเริ่มแห้งแล้วพี่น้องเนาะนี่เก็บภาพบรรยากาศในเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาพุ่นน่ะ เอาวัวเอาผูพี่น้องพุ่นน่ะวัวก็เริ่มเริ่มฮ้อนแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ <laughs> มันแดดพี่น้องแดดเปรี้ยงเลยพุ่นน่ะ ออกมาถ่ายทำคลิปนี้ก็ ใส่ครีมกันแดดได้พี่น้องพุ่นน่ะทาทับไว้ สามสี่ ชั้นพี่น้องพุ่นน่ะย่านหน้าแลพี่น้องพุ่น <laughs> เฮ้ยคักว่าพี่น้องพุ่นน่ะห่อหน้าห่อตาอย่างนี้ได้พี่น้องพุ่นน่ะทำคลิปบ้านเฮา ขนาดนี้ เกือบเที่ยงพี่น้องฮ้อนซ้ำนี่พี่น้องพุ่นน่ะโอ้พี่นี่สุดยอดเลยพี่น้องพุ่นน่ะหนาวก็หนาวโพดฮ้อนก็ฮ้อนเกิน <laughs> อืมบรรยากาศพี่น้องเนาะไม่เบิ่งพุ่นน่ะ มื้อนี้ออกเลาะมาเบิ่งเพิ่นหาปูหาปลาพี่น้องบ้านเฮา เพิ่นใส่ด่างเนาะพี่น้องด่างกัดเอาพี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นก็ไล่เข้าพี่น้องพุ่นน่ะตุ่มตุ่มเอาพี่น้องพุ่นน่ะ นี่ล่ะวิธีอีสานบ้านเฮาครับผมพุ่นน่ะ หาอยู่หากิน ปลายังเหลือหลายอยู่พี่น้องเนาะปลาสลิดปลาเข็ง ปลาดุก ตัวปลาคอเพิ่นสูบไปดอกเทื่อนึงจับไปได้แล้วพี่น้องพุ่นน่ะ อืม บรรยากาศ อีสานบ้านเฮาครับผมพุ่นน่ะ หาอยู่หากินทำมาหากิน บรรยากาศบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งครับผมพุ่นน่ะ ฮ้อนก็ฮ้อนพอดีแหละครับอากาศฮ้อนๆลงน้ำเย็นพอดีเลยพี่น้องพุ่นน่ะ <laughs> ปลาปลาปลาบ้านเรา บรรยากาศ สุดยอดสุดยอดครับผม